ครับขณะนี้นะครับ คุณครูบาหลีนะครับคุณนายนายกกำลังถวายปัจจัยชัยธรรม
เทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโอชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอันธาปุริสาปุคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนยโยปาหุนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกาสาติ อาหุงสหัสมปิเนมิตสาวุธันตังคลีเมขรังอุทิตโกรสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรขมปิโยนทิตสัมภรังติงโกรัมปนาลวกมาธรรมทาทยังขังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิริงขจวรังอธิมัตถภูตังภาวังกิจังกรรมสนีวสุธารุนันตังเมตังกุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุทิตขันธมติหันทสุธารุนันตังภาวันติโยชนะปะทังกุลิ มานะวันตัง อิทิปิสังขตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตตวานกันทมุทรังอิวะภัมพินิยาจิจายตุขวจนังชนกายมาเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอภิอันทภูตังปัญญาปฏิปัจจวิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุชคังวิพุทังมหิทิงโกเตนะพุทธพุชเคนะธมาปยันโตอิทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาอภิธิพุชเคนะสุภาพหัตถังรัมมังวิสุทธิจุติเมธิ
ตั้งใจ อธิษฐานเอา สิ่งใด มันดีสิ่งใดมันงาม เราควรปฏิบัติเอา คนเฮามีอยู่ รักษากาย ใจวาจาให้ดี เออ เอาพร้อมแล้วก็ ถวายเขาว่าพูดแล้วถวายทานต่อเฮาปรารถนาสิ่งใดมันดีเฮาก็ควรปฏิบัติเอาเด้อครับ สาธุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สาธุ อิมัง สุปะพยัญชนะสัมปันนัง สาลีนัง โภสนัง อุตตกังวลัง พุทธัสสะปุเสมะ เอาไปเข้าถวาย หลวงปู่หลวงตา จับบาตรจับพระเขาสิ่งใดที่ ได้ถวายพระ ถวายพระคุณเจ้าก็จับเอา ปรารถนาเอา ทุตินัง วัตเมธานัง อาสัมมุลละโห ศีลาทานัง นิพพานัง ปาลมังทุกขัง อายุเทติ วันนังเทติ พลังเทติ สุขังเทติ ฟนากเต กาเล นิพพานาปัจโยโหตุ สาธุ อิมานิ มายังพันเต ภัตตานิ สปาริวลานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนสยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ มาตกาภัตตานิ สปาริวลานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปีตุ อาทีนันจะ ยาตกานัง กาลกตานัง ทีฆละตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งบิณฑบาต กับภัตตาหาร พร้อมของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ขอถวายแก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ท่านรับแล้ว จงเป็นประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย ซึ่งมีบิดามารดา บุตรีบุตตา สามีภรรยา ครูบาอาจารย์ เจ้ากรรมนายเวร ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนั้น ถ้าท่านตกทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าท่านถึงสุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปต่อข้าเถิด สาธุ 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 อนุโมทามิเอา ขอไปถวาย หลวงปู่หลวงตา
ครับก็ ขอขอบคุณ นะครับครอบครัว ของคุณ สุริยาคุณสมนึกนะครับคุณแม่มคุณลำดวน นะครับแล้วก็คุณพี่กันนะครับเพิ่นก็ได้เฮ็ด เอียงของเขาจับที่กล้วยจับ เออกล้วยจับหมอบักใหญ่นึงอย่าพึ่งเมียเด้อเฮาเด้อกินน้ำกันสักวันจังเมียนะครับหลายคักนะครับ คิดว่าจะไหนก็บ่เบิดละคันบ่ฮอนะครับพี่น้องทุกคนนะครับเด้อเอาขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อผู้เฮ็ดมาทำบุญทำทานในมื้อนี้ก็ได้ตลอดทั้งพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับที่มา มีใจบุญสุนทานมาร่วมทำบุญทำทานในมื้อนี้นะครับก็ขอให้นะครับอยู่ดีมีแห้งมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ อุทิศส่งไปดวงไอ้ส่งผลบุญนะครับไปฮอดไปถึงญาติพี่น้องของพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อขอบบุญขอบคุณหลายๆสาธุ ครับท่านใดมีซ่องปัจจัยก็ มาถวายนะครับเพราะว่าเฮาสิได้พากันกล่าวถวายสังฆทานแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง ท่านใด มีปัจจัยไทยธรรมนะครับขอกราบเชิญถวายได้ ครับขณะนี้นะครับ คุณครูบาหลีนะครับคุณนายนายกกำลังถวายปัจจัยชัยธรรมนะครับพ่อแม่พี่น้อง ชาวบ้านของเฮานะครับหลายถือว่าแทบทุกคนนะครับมา ร่วมถวายปัจจัยชัยธรรมในเช้ามื้อนี้นะครับขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับ
เอาละฉันเรียบร้อย
เฮ้ยขาหนาขา
เอาละทำถูกต้องแล้ว
เอาไปทางขี้เกียจบ่ได้เด้เดี๋ยวนี้
หยอดเล่นหน่อย หยอดแล้วหยอดก็ดัง ว่าสองข้างจัง หยอด
หนึ่งสองสาม ไปไป
โอ้ยพูดไม่ผิดเลยนะนี่นายสอน
สัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต อาทิสังขโย อิมินาอุทิเสนะจกิปังสุลเพเจวะตันนุปาทานาเชทานังเยสันตานีนาธัมมายาวานิพานาโตมะมังนาสันตุสัพพทาเยวายัตยาโตภเวภเวอุชุจิตังสติปัญญาสันเลโควิริยัมหินามาลาลพันตุโลกาสังกาตุญจาวิริเยสุเมพุทธาธิภาวะโรนาโทธัมโมนาโทวารุตตโมนาโทปัจเจกาพุทโธจะสังโฆนาโทตโรมะมังเตโสตมานุภาเวนะมาโลกาสังรพันตุมา
อาทิสังขโยนิโสบิณฑปตังปฏิเสวามิ
เนวทวาย
นะมัทธายนะมันดนายนะวิภูสนาย
เอาพี่น้อง กินน้ำกัน นี่ผู้ใจบุญสุนท่านนะครับก็ มีคุณต่อยคุณนุคุณแม่งคุณดวน พี่กันนะครับเอ่ยกันชัยดำนะครับได้เฮ็ดช่วยจับมา สู่พ่อแม่พี่น้องกินนะครับอยากน้ำแล้วก็มาเอาเด้อครับเด้อ เอาผู้ละถุงละห่อผู้ละตักเอานะครับมันหลายมันสิ กินบ่เบิด
แม่นั่นเด้อมันสิบ่เบิด
อยู่ซะก่อนเนาะ บ่บ่ทันเมื่อ สิไปอันนี้ก่อนสิไปเทน้ำก่อน เขาเอิ่นว่าจังไดนี่เขาเอิ่นว่าจังไดไปเทน้ำเฮานี่ ฮะ ไปหยาดน้ำซะก่อน ไป ไปหยาดน้ำซะก่อนจังมากินก๋วยจั๊บเฮา เพิ่นเอามาให้กินแล้วเฮาก็กินจังได้บุญอย่าใบ จ้า เพิ่นทำบุญเนาะเฮาก็กินให้เพิ่น เพิ่นก็ได้บุญเฮาก็ได้บุญได้อิ่ม จ้ะ เฮากรวดน้ำแล้วเฮาก็มาหยาดพี่น้องก็สิเป็นขั้นตอนสุดท้าย เอาน้ำมาเทมาหยาดใส่ต้นไม้ อันนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายเด้อพี่น้อง ฝากน้ำแม่ธรณีไปหาญาติพี่น้องเด้อ พ่อแม่ปู่ย่าตายาย ญาติพี่น้องทุกคู่ทุกคนเด้อมารับเอา ส่งไปให้ฮอดให้ถึงเด้อแม่ธรณีเอ้ย ทุกคู่ทุกคนมารับเอา บุญให้ไปฮอดไปถึง ทำบุญ